นายกเผยทรัมป์ยังไม่ติดต่อมาพร้อมอธิบายสถานการณ์ย้ำจุดยืนประเทศไทยปกป้องอธิปไตยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่ายังไม่ได้รับสัญญาณการติดต่อจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐแม้ผู้นำสหรัฐจะประกาศว่าจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับผู้นำไทยและผู้นำกัมพูชาในวันนี้โดยเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่ผู้นำประเทศต้องสื่อสารกันเป็นระยะเพื่อหาทางออกต่อสถานการณ์ถึงความตึงเครียดนอกจากนี้นายอนุทินยังย้ำว่าหากทรัมป์โทรมาตนก็พร้อมชี้แจงพัฒนาการของเหตุการณ์อย่างละเอียดพร้อมเชื่อว่ากระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการสื่อสารในระดับทางการทูตแล้วยืนยันว่าไทยจะยึดมั่นในอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและศักดิ์ศรีของประเทศไม่คล้อยตามฝ่ายใดพร้อมกันนี้ยังระบุว่าไทยไม่ต้องการขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านแต่จำเป็นต้องปกป้องเอกราชเนื่องจากเชื่อว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่ถูกลุกรานและตนได้พูดคุยอธิบายสถานการณ์ต่อผู้นำมาเลเซียแล้ว กระทรวงกลาโหมรายงานฝ่ายกัมพูชายังเดินหน้าถล่มไทยอย่างต่อเนื่องทหารกล้าเสียชีวิต 9 รายบาดเจ็บ 120 นายพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่ากัมพูชายังคงโจมตีชายแดนไทยอย่างหนักด้วย BM-21 โดรนกามิกาเซ่และปืนครกโดยเฉพาะบริเวณช่องอานม้าและเนิน 667 ขณะที่กองทัพเรือเดินหน้ายุทธการตราดปราบปรปักษ์และถูกโจมตีด้วยโดรนเช่นกันกระทรวงกลาโหมพบว่ากัมพูชายังใช้บ้านเรือนประชาชนเป็นฐานยิงถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาสากลขณะที่กองทัพอากาศยังคงสนับสนุนภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับสถานการณ์การสูญเสียล่าสุดรวมนายทหารกล้าเสียชีวิต 9 นายและบาดเจ็บจำนวน 120 นาย กองกำลังบุรพาได้ล็อกตัวเจรัตอดีตเมียกำนันลีซึ่งคาดว่าเป็นไส้ศึกฝั่งกัมพูชาวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศภายใต้กองกำลังบุรพากองทัพภาคที่ 1 ปฏิบัติการเชิงลุกเข้าควบคุมตัวเจรัตหรือนางทองรัตอดีตภรรยากำนันลีชาวกัมพูชาในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหลังสืบทราบว่ามีพฤติการต้องสงสัยลอบส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยให้ทางการกัมพูชาในช่วงสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นและยึดโทรศัพท์มือถือซึ่งคาดว่าใช้เป็นอุปกรณ์สื่อสารในการส่งข้อมูลโดยจะถูกส่งต่อให้หน่วยงานด้านความมั่นคงทำการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกรวมถึงหลักฐานการติดต่อซึ่งอาจเชื่อมโยงกับขบวนการต่างชาติ